ขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อยครับ
อ๋อคุยกับสิริไม่รู้เรื่องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ว่าหอน ดันดันดันนั้นครับดันมีงานอะไร มารู้คือกันนะบาทนี่เด้อเพิ่นมีงานหยังเพิ่นมีงานหยัง
บ่หูคือกันครับมานี่กะ
เอ้า
มาซื่อๆเลย
เอ้าหน้าจอ
บ่หูหยัง
หน้าจอไอขึ้นมืดนะครับ
ก็กินเลยป้าแตนหิวเพราะว่าหลงทางมา
ดันดัน ขอให้ได้เหมือนในแอดครับผมบ้านลุง บ้านปู่ลุงพลจ้าใช่ครับผมงานแต่งชิดเปาน่าจะประมาณนั้นนะครับ
ว่าจุสุกนะฮะ ไปหิวป้าแตนหิวจัดนะฮะ
มืดแล้วตากแดดแล้วทำไม น้องชิด หิวไหมหิวครับผมมาบ้านปู่ผ่องหรือน้องชิด มาบ้านมาบ้านพ่อของปู่ผ่องนะครับผม บ้านปู่ทวด
ต้องลองตัวนี่แม่
ว่างไหนครับ ขอขอถามความรู้สึกหนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ เฮ้ยทำไมนะทำไมหน้ากล้องผมเป็นอย่างนี้
เอาผมมายืนบังกัน
เดี๋ยวแป๊บนึง
เชิญเชิญในบ้านได้เลยนะคะลุงลุงจิมมี่เชิญเข้าไปนั่งข้างในบ้านได้เลยนะคะ เชิญทุกๆคนนะคะเข้าข้างใน
เพิ่มแสงนะเพิ่มแล้วครับ
ข้างในเย็น
กล้องมืดใช่ผมก็ว่าอยู่ เสมืดไป
สวัสดีครับ ไปยังมาครับ
อาชิตมืดมองบ่เห็นเลยว่าท่านนะธรรมดา
ไปท่องโลกกว้าง
เป็นไงครับ รู้สึกว่า
เที่ยวทางเข้าไหนมัน
โอ้ไปทางใหม่
บรรยากาศเนาะ
มันเป็นมันสุกแล้วไงไม่เป็นไรอันนี้ไม่ใช่ว่าดิบนะ
เรื่องสองเรื่องสอง
อันนี้งานวีอย่างเพิ่นเนี่ยป่ะ โอ้ไปหาวัด ให้ต้นเงินไปวัดป่ะครับ
จวดจัด
จวดจ้าอยู่ด้วย
นานๆนานๆมา งาน
แซ่บป่ะครับ
ขึ้นกี่ขีดกี่จี
ตอนนี้ทุกคนให้ความสนใจจุสุกนะครับ
ให้เครดิตหน่อยครับให้เครดิตหน่อยครับ
ใครทำนะใครทำลุงจิมเหรอ
ผมซื้อ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็กินเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
กินซอยจูนะครับจะเป็นจู
อ่ะ
เป็นไงลงอธิบายหน่อย
ใช่ไหม
โอ้เสือโอ้
อะไรของใครเอ่ย
โอ้ต้องดิบนะโอ้เนี่ย
ก็กินกันนะ
มากินค่ะ
เอ้ากินก็กิน
กินเลย
อันนี้อันนี้รู้ทำลายกันเลย
เดี๋ยวจะขมนิด
บรรยากาศล่าสุดนะคะ
ๆเนื้อ
ปูได้เอาเกลือมาป่ะ
แล้วนะครับ
อร่อยไหมป้าแตนทักทาย
แล้ว
เอฟ ซี ป้าอ่อนหน่อยแจ่วขมๆนิดหน่อยค่ะ
บ่เอิญเพิ่นมาล่องเมืองนะ บ่เอิญเพิ่นมาล่องเมืองนั่นน่ะเพราะว่าอีกสามตัวต้องเอาไปขึ้นเขาเจ้าไง ไปขึ้นลานบ่รู้ว่าไต่
คนเอามาให้ผู้ใดล่ะ
ลูกลูกของรัตนาวิภา
จักผู้ใดบ่ฮู้คือกัน
ต้องให้ปู
ไม่ปูน้อย
นี่นะครับ
เชิญทุกๆคนนะคะ เชิญเชิญรับประทาน
อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง
มาถึงก็จัดเลยนะครับเดี๋ยวบ่าวโน้ตสิชิมเบิ่งนะครับว่า
บอติ๊ก รีวิว
แซ่บบ่ครับ
รีวิว
อาหารบ้านเฮาเด้อค่ะเด้อแซ่บหลายเด้อค่ะแซ่บมากๆค่ะ
ตอนใหญ่
คำที่สองละคำที่สองละ
นี่ค่ะเชิญทุกๆคนนะคะ
รีวิวค่ะติ๊กติ๊ก
มันจะนุ่มๆ
นี่ค่ะ
ๆแซ่บมากนะครับ
และติด
ค่ะ
มันจะขม
อ่าเนี่ย
ขมนิดๆเค็ม
เนี่ยเนี่ยนะ
คือลวก
เค็ม
ลวกให้ให้สุกแต่ว่าไม่ใช่ว่าสุกจนแน่นเนื้อแน่นไงสุกพอดีเนื้อนุ่ม
กลมกล่อม ใช่ครับ
เป็นตาแซ่บค่ะ
อันนี้